ผู้หญิงที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี หรือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมอันเนื่องมาจากถูกละเมิดทางเพศ หรือการตั้งครรภ์ที่มีผลต่อสุขภาพกายและใจของแม่นะคะ สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ คำถามหนึ่งนะคะที่แม่จ๋าได้รับบ่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะจากช่องทางไหนนะคะ นั่นก็คือการท้องไม่พร้อมของคุณผู้หญิงนะคะ ที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับการตั้งครรภ์แล้วไม่สามารถดำเนินการตั้งครรภ์ต่อไปได้ คำถามที่ได้รับก็คือ สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้าง เพื่อยุติการตั้งครรภ์ ในคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าจะพูดถึงสถานที่นะคะที่รับยุติการตั้งครรภ์แบบถูกต้องตามกฎหมาย ตามกฎหมายอาญามาตรา สามศูนย์ห้า และข้อบังคับทางแพทยสภา ที่กำหนดเงื่อนไขว่าผู้หญิงที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี หรือผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมอันเนื่องมาจากถูกละเมิดทางเพศ หรือการตั้งครรภ์ที่มีผลต่อสุขภาพกายและใจของแม่นะคะ สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ยืนยันนะคะว่าคลิปนี้แม่จ๋าไม่ได้สนับสนุนให้มีการทำแท้งหรือยุติการตั้งครรภ์โดยเฉพาะการทำแบบผิดกฎหมาย แต่อันดับแรกนะคะ แม่จ๋าอยากจะแนะนำเมื่อมันเกิดเหตุขึ้นแล้ว พยายามนะคะ หาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันก่อน การยุติการตั้งครรภ์ขอให้เป็นสิ่งสุดท้ายที่ทุกคนจะคิดถึง ควรฝ่ายหญิงและฝ่ายชายควรหันหน้ามาพูดคุยกันปรึกษากัน ถ้าเป็นน้องๆหนูๆควรจะพูดคุยกับผู้ใหญ่ด้วยนะคะเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกัน ทุกปัญหามีทางออก ขอให้ทุกคนใจเย็นๆ แล้วพูดคุยกันค่ะ ช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุดก่อน ข้อมูลของสถานที่ต่างๆที่รับยุติการตั้งครรภ์นี้นะคะ แม่จ๋าได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ อาร์ เอส เอ ไทย ดอท โอ อาร์ จี ซึ่งเป็นเครือข่ายของสำนักอนามัยเจริญพันธุ์ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับสายด่วนท้องไม่พร้อม และปรึกษาเรื่องเอดส์นะคะ หนึ่งหกหกสามถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ นอกเหนือจากในคลิปนะคะ สามารถติดต่อไปได้ที่กระทรวงสาธารณสุขค่ะ เลขที่ แปดสิบแปดทับยี่สิบสอง หมู่สี่ ตำบลตลาดขวัญนะคะ ถนนติวานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีค่ะ แล้วก็อีเมลนะคะ ดับเบิลยู อี บี เอ็ม เอ เอส ที อี อาร์ แอท อาร์ เอส เอ ที เอช เอ ไอ ดอท โอ อาร์ จี นะคะเปิดทำการจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สิบแปดนาฬิกา และสิ่งที่ควรจะรู้นะคะ ก่อนที่จะเข้ายุติการตั้งครรภ์ก็คือ หนึ่ง ตั้งครรภ์จริงหรือเปล่า คือให้ตรวจการตั้งครรภ์หลังจากมีเพศสัมพันธ์ครั้งสุดท้าย สิบสี่ วัน แต่ถ้าผลตรวจที่ได้นะคะ ยังไม่ชัดเจนให้รออีก เจ็ด วันแล้วตรวจซ้ำค่ะ สอง นะคะ มีความประสงค์ที่จะยุติการตั้งครรภ์จริงหรือไม่ และคำถามที่สามนะคะ นั่นก็คือ คุณตั้งครรภ์อายุครรภ์เท่าไหร่ วิธีนับอายุครรภ์นะคะ ให้คุณนับตั้งแต่วันแรกของการมีประจำเดือนครั้งสุดท้าย นับมาจนถึงวันปัจจุบัน มีระยะเวลาทั้งหมดกี่วัน อายุครรภ์ทางการแพทย์จะนับเป็นสัปดาห์ แต่ถ้าไม่แน่ใจว่าประจำเดือนมาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้นะคะ อีกวิธีหนึ่งของการดูอายุครรภ์ก็คือการอัลตราซาวด์สามารถไปอัลตราซาวด์ได้ที่โรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลที่รับบริการให้อัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็นำผลมาด้วย ทำไมถึงต้องทราบอายุครรภ์ เพราะว่าคลินิกหรือโรงพยาบาลของเครือข่าย อาร์ เอส เอ ที่รับยุติการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะรับที่อายุครรภ์น้อยกว่า เก้า สัปดาห์ รองลงมาก็คือน้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์ ถ้าหากว่ามากกว่า สิบสอง สัปดาห์นะคะ หน่วยบริการเนี่ยต้องเป็นโรงพยาบาลเท่านั้น และในปัจจุบันโรงพยาบาลที่ให้บริการยุติการตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์มากกว่า สิบสอง สัปดาห์นั้นก็ยังมีจำนวนน้อยและค่าบริการนะคะ ค่าใช้จ่ายในการยุติการตั้งครรภ์ก็จะเพิ่มขึ้นตามอายุครรภ์ที่เพิ่มขึ้น และถ้าหากว่าอายุครรภ์มากกว่า ยี่สิบสี่ สัปดาห์นะคะ จะถือว่าเป็นการคลอดก่อนกำหนด ไม่เป็นการยุติการตั้งครรภ์ค่ะ ต้องรับบริการที่โรงพยาบาลเท่านั้น อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้ที่ตั้งครรภ์และทารกที่คลอดออกมามีโอกาสที่จะรอดชีวิต ซึ่งต้องได้รับการดูแลในโรงพยาบาล วิธีการยุติการตั้งครรภ์นะคะ ส่วนใหญ่ที่ใช้นะคะ ก็จะมี สอง วิธี นั่นก็คือการใช้ยารับประทานกับ สอง การดูดด้วยเครื่องดูดสูญญากาศ การดูดด้วยเครื่องดูดสูญญากาศนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วพักฟื้นแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ ไม่ต้องค้างคืนที่สถานพยาบาล ส่วนการกินยานะคะ วันแรกนะคะ จะกินยาที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาล วันที่สองและสาม คุณหมอจะจ่ายยาให้กลับไปรับประทานที่บ้าน ต่อไปนี้นะคะ จะเป็นรายชื่อของสถานบริการที่ปลอดภัย ที่สามารถติดต่อเข้ารับบริการยุติการตั้งครรภ์ได้ โดยที่ไม่ต้องผ่านสายด่วน หนึ่งหกหกสาม แต่จะต้องมีการนัดหมายล่วงหน้าก่อนที่จะเข้าไปรับบริการ หนึ่งนะคะ คลินิกเวชกรรม สมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน พี ดี เอ มีหลายสาขานะคะ ตามจังหวัดใหญ่ๆนะคะ เช่น เชียงราย เชียงใหม่ โคราช ในกรุงเทพก็อยู่สุขุมวิท สิบสอง และสองนะคะ คลินิกสมาคมวางแผนครอบครัวแห่งประเทศไทย สวท มี สิบ สาขานะคะ สงขลา ภูเก็ต เชียงราย ลำปาง เชียงใหม่ อุบลราชธานี ขอนแก่น ในกรุงเทพนะคะ ก็ปิ่นเกล้า ดินแดน บางเขน และยังมีอีกหลายคลินิกนะคะ เอกชนที่เข้าร่วม สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ ในเว็บไซต์ของ อาร์ เอส เอ ไทย ค่าใช้จ่ายถ้าอายุครรภ์น้อยกว่า สิบสอง สัปดาห์นะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่พันห้าร้อย บาทถึง หกพัน บาท สำหรับผู้ที่ไม่สามารถจ่ายค่าบริการได้ ให้ติดต่อขอความช่วยเหลือจาก อาร์ เอส เอ ไทย หรือโทร หนึ่งหกหกสาม ค่ะ สำหรับคนที่มีข้อบ่งชี้ทางกฎหมาย หรือมีข้อบังคับทางแพทยสภาให้ยุติการตั้งครรภ์นะคะ เช่น ถูกล่วงละเมิดทางเพศ แม่มีภาวะเจ็บป่วย มีภาวะทางจิตนะคะ บริการจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และสำหรับเยาวชนทุกคนนะคะ ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปี ต้องมีผู้ปกครองไปด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ทั้ง พี ดี เอ สวท และคลินิกต่างๆที่เข้าร่วมนะคะ ไม่มีการขายยายุติการตั้งครรภ์ผ่านทางเว็บไซต์หรือออนไลน์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่าหลงเชื่อค่ะ อันตรายนะคะ หากปรึกษาแล้วหาทางออกทางไหนไม่ได้จริงๆ มีความจำเป็นที่จะต้องยุติการตั้งครรภ์ ก็อยากจะให้ทุกคนยุติการตั้งครรภ์ด้วยความปลอดภัย สิ่งหนึ่งนะคะที่อยากจะฝากไว้นะคะ ก่อนที่จะมาถึงจุดนี้ จุดที่เราจะต้องยุติการตั้งครรภ์นะคะ ขอให้เราทุกคนนะคะตระหนักเสมอว่าการมีเพศสัมพันธ์มีความเสี่ยงทุกครั้งที่เราจะตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นควรมีการคุมกำเนิดและป้องกันให้ดีที่สุดนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ